มันคือหลุนหรือ นี่ครับ ครับทยอยกันมาแล้ว
ทยอยกันมาแล้ว
ไปซิ่งๆเลยครับ
นี่ครับผมไซส์ซิ่งๆครับสลิดแว้นอีกแล้วตัวเล็กกับจิตลิดเลยครับดู <laughs> เดี๋ยวให้นัศักดิ์มาตกด้วยนะฮะเดี๋ยวบอกนัศักดิ์มาตกหน่อย แจ่มเลยครับได้อีกตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ก็ไซส์ประมาณนี้ครับสลิดแว้นนะครับเนาะ ก็ถ้าไปเอาทอดกรอบไป ทอดกรอบแล้วเอาไปตำเป็นน้ำพริกก็อร่อยนะครับแบบนี้นะครับเนาะ ไซส์กำลังสวยเลย